สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แผนการมันเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะครับ มันจะมัดรวมนะครับ มัดรวมไม่ว่าจะเป็นบักไหลนะ บักตั้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามซันนะครับ หลายหลายคนนะ <laughs> ตอนนี้นะครับ มันกำลังปลุกระดมนะครับ พี่น้องกับ FC มันนะครับ พี่น้อง FC นะ กับพวกริ้วล้อมันนะครับ นี่แหละครับ ความคิดของมึงไงครับ เพราะอยากปิดปากเขาไง ไม่อยากให้เขาออกมาพูด ไม่อยากให้เขาออกมาแฉไงครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับ ยาย 79 สวัสดีครับ <laughs> มันจะกินส่วนต่าง ใช่แน่นอนล่ะครับ ไม่หยุดสร้างเวรสร้างกรรม ไม่หยุดหรอกครับ เจ้าฮู้จักจิตใจมันน้อยเกินไปแล้วว่ามันเป็นคนเยี่ยงไรนะ นะ ว่ามันเป็นคนอย่างไร รู้จักมันน้อยไปแล้ว มันเป็นคนที่อาฆาตพยาบาทนะครับ อีเวรนี่นะ พี่น้องเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวมัน ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง มันยังทำได้เลยครับพี่น้อง นะครับ ใครอะไรครับที่เคยช่วยเหลือมัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อพระเอกแม่นางเอก ในเวลาที่มันเดือดร้อน ตุ๊กตาหายปุ๊บ เขาไม่ได้อยู่ไม่ได้เซา โอ้ย แคบขี่บ่ได้อยู่แกล้งนะครับ ย้อนมัน ผลสุดท้ายอะไรครับ ผลตอบแทนคืออะไรครับ คดีความครับ ที่มันรังสรรค์ให้เขาครับพี่น้อง บักไหลอะไรครับ ฟ้องหมิ่นประมาท ฟ้องนั่นฟ้องนี่ครับพี่น้อง <laughs> ที่มันรังสรรค์ให้ครับ <laughs> ที่มันจัดหาให้ครับพี่น้อง โอ้ ของสมนาคุณนะครับ ยอดเยี่ยมมาก <laughs> พี่น้องก็ลองคิดเอาเองครับ ลองคิดดูนะครับนะ ทำไมมันถึงมีการลงขันกันเกิดขึ้น ทำไมถึงจะปิดชีวิตเขา ปิดชีพเขาครับ ไม่อยากให้เขาออกมาพูด เพราะไม่อยากให้มันออกมาพูดความจริงไงครับ ไม่อยากให้เขาออกมาพูดความจริง ดิ้นล่ะครับทีนี้ ใจมันจะตายอยู่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหมือนคนเสียสติครับพี่น้อง FC พี่น้องรู้ไหมครับ พี่น้องเห็นหนังหน้ามันใครไหมครับ เหมือนคนเสียสติ มันเก็บความแค้นไว้อยู่ในใจมันนะครับ ตอนนี้ ใครที่เล่นงานมันนะครับ ใครที่ไปร้องเรียนมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงออกมาอะไรครับ มาลงขัน มาลงตุ่ม มาลงโอ่งครับ มึงอยากลงอะไรก็ลงไปเลยนะ มึงอยากลงส้วมก็ลงเลย อ้าว ทองทั้งนั้นนั่นน่ะ ไปลงส้วมนู่น <laughs> ไปลงส้วมนู่นนะ นะครับ ก็จะมีการอะไรครับ เปิดเรี่ยไรกันเกิดขึ้นนะครับ นะ มันปรึกษาหารือกันแล้ว สิ่งที่มึงทำน่ะมันถูกต้องไหม มึงจะเอาอีกสักคดีไหม ที่เอามาพูดเรี่ยลงเรี่ยไรน่ะเหรอ มึงไปถามนักกฎหมายมึงหรือยังเหรอ นักกฎหมายก็ไม่ใช่ไปร้องเรียนเขาหรือ ไปยื่นที่ สภ. วันนั้นน่ะ ไม่ใช่เพราะแบบนี้หรือยังไง เอาตัวให้มึงรอดก่อนนะ เอาสักคดีไหมล่ะ ฮะ ปักเลขบัญชีเลย เดี๋ยวกูจะได้โอนเข้าไปให้นี่ ฮะ อย่าแผ่วนะ มึงถามแม่มึงหรือยังฮะ บอกว่ารู้กฎหมายไม่ใช่หรือ หรือยังไง เอาเลยนะ <laughs> นะครับ เปิดบริจาค เปิดเรี่ยไรนี่นะ เข้าบัญชีตัวเองนี่ มึงเละนะมึงนะ เพราะอะไรครับ ย่ามใจแหละครับ การหายก็เปิดรับบริจาค การทำบุญก็เปิดรับบริจาคครับ ในนิทานเรื่องนี้ การจะฟ้องร้องคนนะครับ เพื่ออะไรครับ ปิดปากคนก็จะเปิดรับบริจาคอีกครับพี่น้อง อ้าว มึงออกมาแจ้ง FC ว่ามึงยอดมึงได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ฮะ ยอดมึงได้เท่าไหร่ โชว์สเตทเมนต์ไหมล่ะ นี่นะคะ ใครอยากรู้ค่ะ นู่นค่ะ ไปสถานีเลยค่ะ เอา ไปตายยังสถานี สเตทเมนต์บ่แม่นธนาคารติ อีห่ามึง ใช่ เงินตัวเองบ่จักบาทหรอก เพราะอะไรครับ แผนการนะครับ จะเอาเงินส่วนนี้นะครับ พี่น้อง เพราะอะไรครับ จะไปใช้ในคดีของตัวเองนะครับ รู้เท่าทันเหลี่ยมมันหรือยังครับพี่น้อง ในนิทานเรื่องนี้ เพราะค่าปงค่าปรับมันเท่าไหร่ล่ะทีนี้ ถ้าได้อะไรครับ ถ้าได้ปักหมุดเลขบัญชี หรือทักไลน์หลังบงหลังบ้านมันทีนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง <coughs> มันไม่ได้ออกมาโชว์เลยนะ คุณจันดี อีบุญบ่มี มันไม่ได้ออกมาโชว์สเตทมงสเตทเมนต์เลยนะ เห็นไหมครับ พฤติกรรมของมันน่ะ ตอนนี้ก็เงินร่อยๆ หลอแล้วครับ จากมาทำพฤติกรรมเก่าๆ แล้ว หาเงินง่ายไงครับ เงินการอะไรครับ ลงขันลงตุ่มลงโอ่งครับพี่น้อง ในนิทานเรื่องนี้ เห็นไหมครับ บ่ พี่เฟียสไม่สบายใช่ไหม เอาหายไวๆ นะครับพี่เนาะ เห็นไหมครับ ออกมาอีกแล้วครับ โว้ย คิดว่ามันบ่สูนบ่ครับ พี่น้อง FC นะ ขี้ดินมันเขาก็ไปยึดมันเนาะ ย้อนหัวปอดสูนี่ล่ะ พวกตายดับตายเวรมึง เออ ย้อนหัวปอดมึงล่ะเขามายึดขี้ดินกู เงินหมดเงินจะเป็นล้านๆ เลย มันทำให้มันโกรธ ทำให้มันโมโหไง พออะไรครับ พอที่ของพ่อพระเอกแม่นางเอกหัวเราะได้บัดนี้ กะอีห่านี่เด้บุญบ่มี
โอ้ย กูดีใจเด้เนาะ กูดีใจเด้ โอ้ เขายึดขี้ดินมัน เขาแจ้งจับหัวปอดมัน กูดีใจเด้เนาะ มาอีบุญบ่มี กูจะไปรับมึง มาฉลองกับกูเลย
มาฉลองกับกูเลย อีห่านี่ก็ โอ้ย ครับบัดนี้ ล้างรอแหละครับ เพิ่นบัดนี้ ล้างรอแหละค่ะ โอ้ย เพิ่นก็พากันไปหาเสาแหละครับบัดนี้
เจ้าได้มาค้ำ เจ้าได้มา
ค้ำแหละบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ
เอาผัวไปเผา เอาผัวไปเผา เอาผัวไปเผา
แหละครับ บัดนี้เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวม่วนกึบแหละครับ
<laughs> โอ้ย สมพอดีเนาะ มันโดนแล้วเนาะ สมพอดีเนาะ
เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กูถืกใจกูแฮงเด้ กูถืกใจกูคักเด้ อีบุญบ่มี โอ้ย เขาจับมันแล้ว เขาจับมันแล้วนี่ เออ เบิ่งเอาเด้อ ติดคุกแน่นอนล่ะกูว่านี่
เห็นบ่ครับพี่น้อง FC บัดโดนตัวเองโดนเป็นยังไงนี่
นี่ระบบพญานาคมันใหญ่ไปแล้วจู กูดีใจแฮงเด้ <laughs> กูดีใจฮัก กูดีใจแฮง
โอ้ย ครับพี่น้อง FC นะ นะ
เห็นบ่ ไม้หลายร้อยมันก็ยังขึ้นมาเฮือนมัน มันยังขึ้นมาให้คนนบคนกราบนะ เป็นจั่งใดสู เป็นจั่งใดสูบัดนี้
เป็นจั่งใดบัดนี้ พอตัวเองโดนเป็นยังไงล่ะบัดนี้ เหรอ กูถามมึงแหน่ <laughs> เขาก็บ่ได้ว่าจั่งใด เขาถืกเขาโดน เหรอ บัดมึง มึงคือสิเป็นสิตายแท้ <laughs> ก็มึงคือมึงไปหัวเราะเขาอะแล้ว เขาหัวเราะขึ้นน่ะ เป็นจั่งใดความรู้สึกบัดนี้ ฮะ มันเป็นจั่งใด ฮะ ความรู้สึกเขาก็ไม่ต่างอะไรกับมึงหรอก เป็นจั่งใด <laughs> กูนี่แหละเป็นผู้ได้รับผลกระทบนำ เออ แม่นบ่ล่ะ กูก็ได้ยากนำเขาอีกบัดนี้ ก็ย้อนหัวปอดมึงบัดนี้